ช้ำรัก 4 ครั้งก่อนถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิต ภาพล่าสุด ต่าย เพ็ญพักตร์ นางเอกรุ่นใหญ่ในวัย 62 สวยจนจำไม่ได้ เปิดลุคสุดแซ่บนางเอกรุ่นใหญ่ ต่าย เพ็ญพักตร์ ในวัย 62 ปี สวยจำไม่ได้ หลังได้เดินทางไปรับรางวัลนักแสดงสมทบหญิง จากละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาด ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าลุคไปรับรางวัลของต่าย เพ็ญพักตร์ แซ่บสมฉายาสาว 2,000 ปีจริงๆ โดยต่ายเผยภาพลุคสุดแซ่บและแคปชั่นว่า วันนี้มารับรางวัลสมทบหญิง จากละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาดของน้องจุ๋ย ขอบคุณนะ ล่าสุดเธอได้เผยถึงมุมมองความเชื่อในการถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตว่า มันเริ่มมาจากตอนที่ไปบูชาพระแม่กาลี ไปวัดแขก แล้วเดินออกมาหางตาเห็นองค์แม่ เราก็ไปดูที่ร้านขอดูจององค์นี้ ตอนนั้นมันก็มีปัญหาอะไรบางอย่างที่เรากลั่นกรองไม่ตก เราก็บอกแม่เลยว่า ถ้าเราหลุดพ้น เราจะถือพรหมจรรย์ หลังจากได้มาปัญหาที่มีมันหลุดเลย จากนั้นก็มีฝัน ฝันว่าไปงานงานหนึ่ง มีคนจะมาทำร้ายเรา แล้วก็มีตีของแม่มา คนนั้นก็หายไปเลย หากย้อนกลับไป ชีวิตรักของนักแสดงรุ่นใหญ่ ต่าย เพ็ญพักตร์ เริ่มต้นตั้งแต่พุทธศักราช 2521 เธอได้แต่งงานครั้งแรกกับสามารถบริบูรณ์เวช อดีตนักร้องลูกกรุงผู้หล่อเหลาและโด่งดัง ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน1คน โดยได้แยกทางกันในปีพุทธศักราช 2523 ก่อนฝ่ายชายจะจากไปในที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน ต่าย เพ็ญพักตร์ก็เข้าสู่การแต่งงานครั้งที่2 ในปีพุทธศักราช 2524 ถึง 2526 กับช่างภาพหนุ่มหล่อ บีธีรพงศ์ ครองรักกันเพียง2ปี ก็ตกลงแยกทางกัน ปัจจุบันฝ่ายชายแต่งงานอีกครั้งกับนางแบบนักร้องชื่อดัง ฮันนี่ภัสสร คนรักคนที่3คือนักแสดงในวงการเดียวกัน อย่างแฟรงค์อนิรุทธเทว่อง แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็จบลง สามีคนสุดท้ายของเธอ คือโตนำพลรักษาพงษ์ นักดนตรีมือกีตาร์ชื่อดัง จากวงร็อก หินเหล็กไฟ ทั้งคู่แต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน ในช่วงพุทธศักราช 2540 ถึง 2548 ทั้งนี้เธอมีทายาทสืบสกุลกับสามีคนแรกเพียงแค่คนเดียว คือโตนรามบุตรบริบูรณ์เวช แต่สุดท้ายก็ต้องจากไปด้วยปัญหาสุขภาพ ทำให้ต่าย เพ็ญพักตร์ครองตัวเป็นม่ายสาวโสดมาจนถึงปัจจุบันนี้